ลงการณ์โอ้ยคนดังนั่งเคลียร์เนาะผลึกเลยเนาะ ยืมเงินคนบอกคนอยู่สกลนครติผิดกับคนติจักกูบ่ได้ผิดกับใครก็มีแต่คนมาผิดกูแต่ละมื้อนะบ่เคยผิดกับใครก่อนแต่มีแต่คนหาเรื่องผิดพี่น้องค่ะอืมก็เป็นคนนิสัยบ่ดีดอกแต่ว่าหาผิดคนก่อนบ่เป็นเด้อพี่น้องคนคนนี้นะมัก ใส่อืมดีก็ว่าดีชั่วก็ว่าชั่วพี่น้องค่ะอืมแต่ว่าคนชั่วนะไม่เห็นจะข่อยเขาก็ต้องเห็นจะมันคืนอืมคนที่เข้ามาในชีวิตนี่บ่เคยบอกให้เขาก่อนนะมีแต่เขาบอกให้เขาก่อนให้ก็แล้วแต่ว่าคุณการยืมเงินนี่ก็คือกันพี่น้องค่ะยืมบ่ได้บ่ได้ปฏิเสธนะว่ายืมเงินนะยืมอ่ายืมแต่การมีปัญญาใช้มีปัญญาจ่ายจ้ะบ่เคยมีนายเป็นหนี้คนนี้ บ่มีกระบอกว่าซั่นซะอืมยืมแต่บ่รู้จักคนอยู่สกลนครเป็นใครบ่รู้จักเลยบ่รู้จักใครเลยอยู่สกลนครไม่รู้จักใครเลยนะคะ อืมแล้วข่อยกับพี่คนมาเป็นอีกข่อยสิบอกว่าไงเด้อ นะเรื่องยืมเงินยืมทองมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาถ้าตัวเองตัวเองบ่ได้มาเดือดร้อนใจเขาก็จะมาเดือดร้อนจะมาใส่ร้ายใส่ไฟกูเด้อกูสิฝากมึงให้คิดซะคิดซะว่าคนที่ยืมเงินน่ะกูเขาให้ยืมนะกูยืมได้ก็แสดงว่ากูมีเครดิตพอนะแสดงว่ากูมีความสามารถพอเขาจะให้กูยืมนะถ้าคนบ่มีความสามารถบาทนึงเขาก็บ่ให้กูสิบอกว่าให้จะได้ร้อยนึงเขาก็บ่ให้อืม ยืมกับกรณีหนึ่งแล้วเรื่องขอนี่ไม่แล้วเลยว่าซั่นซะแล้วไม่ต้องใส่ร้ายหรอกกูไปโทรไปหาขอคนอีกอ่าโทรร้องไห้ร้องห่มขอคนอีกจ้ามาเล่าอีกคนแบบกูบ่เคยร้องไห้ร้องห่มขอเงินคน อืมกูจนอยู่กูก็มีศักดิ์ศรีของกูอยู่จ้ะสิบอกว่าให้เด้อเรียกว่ามีงานซื้อยาหาใส่ร้ายใส่ไฟกูกูอยู่ของกูดีๆกูไม่ไปนั่งพักคอสุดดอกเด้อถ้าสู้บ่มีเวียกนะสู้สันดานของสู้นะครอบครัวของสู้นะมือมือหนึ่งครอบครัวสู้นะอาปีจังไรสำใดนะสู้เคยเอามาเผยแพร่คนอื่นเขาเบิ่งบ่ฮะกูสิบอกว่าให้แม่สู้เห็ดออกไปร้อยสองพันสองมันมีผู้ใดเห็ดยังเสร็จกูได้ดอกกูสิบอกว่าให้ เออที่กูอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะความดีของกูกูสิบอกว่าให้ซะกูไปใส่มาใส่กูก็เจอแต่คนดีๆเด้อถึงสิเป็นคนชั่วๆแบบพวกมึงมามองกูเป็นคนบ่ดีก็แล้วแต่พวกมึงแต่คนที่ดีๆที่เขาก็เยอะแยะ อืมแต่บางทีมันมากไปกูก็ปฏิเสธก็คือสว่างแหละ อ่ามีคนให้มีคนนั่นคนนี้นั่นให้ส่งนี่ให้มึงรู้จักคำว่าปฏิเสธมึงรู้ได้แน่ๆว่ากูบ่ปฏิเสธกูปฏิเสธหมด ทุกคน อืมกูปฏิเสธหมด อืมแต่เพิ่นก็ให้ด้วยความเต็มใจ อ่า คนที่เพิ่นให้เพิ่นก็ได้บุญคนที่กูรับกูก็อิ่มใจ เออ การพึงพอใจของคนมันบังคับกันมาได้ดอกความฮักนะต่อให้กูสั่งต่อให้กูเป็นตาสั่งปานไหน เออ นิสัยบ่ดีปานใดกูเขาสิฮักเขาก็ฮักคือเก่าเด้อกูสิบอกว่าให้ อืม กูสิจำใส่สไว้เลยนะคำบอกคำจากูมาใส่ร้ายใส่ไฟกูแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ อืม ไอ้พวกมองคนน่ะมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยคือกัน เลิกดูสักพักหนึ่งแล้วกลับมาดูอีกก็ยังด่าคนเหมือนเดิมมาสั่น ก็มึงไม่ได้ติดตามกูไง อืมมึงไม่ได้ติดตามกูตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันไงมึงเลยไม่รู้เรื่องไง อืมทำดีมึงไม่พูด เออ มึงมาย่องเวลากูเห็นดีเป็นความดีกับคน อืม มึงเห็นแต่ตอนกูด่ามึงก็เลือกสรรหาแต่เวลากูด่ามึงมาเบิ่งกูน่ะ เออ เวลากูทำความดีกับผู้กับคน เออสู้กับบ่ย่องสู้กับการกูสั่งภาพอีกถ้ากูเห็นความดีสู้ว่ากูสั่งภาพสู้ว่ากูตอแหลสู้ว่ากูสตรอเบอรี่ อ้าว เพราะฉะนั้นกูก็ขอเป็น